สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดซุยนะคะทำจากเหล็กสปริงโช๊คมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ คือแบบ รอแบบยาวนานมากเลยค่ะกว่าจะได้เซตนี้ชุดนี้นะคะ วันนี้นะคะ มีทั้งหมดสิบเล่มนะคะทำจากเหล็กสปริงโช๊คเนาะ ราคาพิเศษด้วยนะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยค่ะเดี๋ยวเรามารับชมเล่มที่หนึ่งกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะใบยาวสิบสองนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะสันหนาห้ามิลค่ะหนักสี่ร้อยสิบกรัมนะคะสำหรับใครที่ชอบมีดพกพาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะไว้แนะนำให้ใช้มีดซุยเลยค่ะฟันกิ่งไม้อะไรนี่ได้จริงเลยนะคะสวยมากเลยค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะ ไปไปเร็วนิดนึงเนาะมีสิบเล่มนะคะเล่มที่สองนะคะความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนสันหนาห้ามิลน้ำหนักสี่ร้อยสิบกรัมนะคะด้ามจับตรงนี้นะคะอ้อยลืมบอกไปด้ามจับด้ามจับเป็นไม้ไม้แดงนะคะเล่มที่หนึ่งก็ไม้แดงเนาะสันคอทำจากสแตนเลสนะคะความยาวความยาวนะคะความยาวด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งหมดเลยนะคะทุกเล่มเลยนะคะเล่มที่สองก็คือสวยมากเลยค่ะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะเล่มที่สามนะคะเล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองทำจากไม้แดงนะคะเล่มที่สามใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนะคะสันหนาห้ามิลน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัมนะคะด้ามด้ามด้ามจับตรงนี้ก็เป็นไม้แดงนะคะ สันคอก็เป็นสแตนเลสด้วยนะคะสวยงามมากเลยค่ะลูกค้า สวยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหกหุนกว้างกว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะสันหนาห้ามิลน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบกรัมนะคะ เล่มที่สี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบกรัมอันนี้เป็นไม้แดงเหมือนกันนะคะด้ามจับเป็นไม้แดงเนาะ ด้ามจับตรงนี้ความยาวเขาจะเท่ากันนะคะคือประมาณหกนิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะเล่มที่ห้าเนาะเล่มที่ห้าใบยาวสิบเอ็ดนิ้วหกหุนนะคะกว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะสันหนาห้ามิล น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัมนะคะเล่มนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบพกพาเนาะแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป ทำจากไม้แดงนะคะด้ามจับตรงนี้นะคะทำจากไม้แดงนะคะ สวยมากเลยกว่าช่างจะทำได้แต่ละเซตเนาะ สวยงามมากเลยค่ะเล่มที่หกนะคะใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหกหุนนะคะกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนิดๆเนาะแล้วก็สันหนาประมาณห้ามิลหนักสี่ร้อยกรัมนะคะตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะด้ามจับเล่มนี้เป็นไม้ประดู่นะคะสันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกเล่มเลยนะคะแล้วอ้อยก็มีปลอกให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่เจ็ดเนาะ แป๊บนึงนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ ใบยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนะคะ สันหนาห้ามิลหนักสี่ร้อยสิบกรัมนะคะ สันหนาสันหนาห้ามิลเนาะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ ความยาวของด้ามก็หกนิ้วครึ่งเท่าๆกันหมดเกือบทุกเล่มนะคะ ด้ามเนาะสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่แปดนะคะ เล่มที่แปดนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสามหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วสามหุนวิต้องอ้อขอโทษค่ะอ่าอันนี้เล่มที่แปดนะคะ เล่มที่แปดใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสี่หุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะ เล่มที่แปดนะคะ สันหนาห้ามิลหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มที่แปดนะ ทำจากไม้แดงนะคะ เล่มที่แปดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เล่มแปดต่อไปนะคะ เล่มที่เก้าความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสามหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วสามหุน สันหนาห้ามิล อันนี้น้ำหนักสี่ร้อยกรัมเหมือนกันนะคะทำจากไม้แดงเนาะ ไม้ดูรู้สึกว่าไม้ประดู่จะมีสองเล่มนะคะ เล่มที่สิบแล้วก็ เล่มที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไอ้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ มีสองเล่มเนาะไม้ดู อันนี้คือไม้แดงนะคะ ไม้ประดู่เนี่ยน่าจะมีเล่มที่หกกับเล่มที่สิบนะคะ เป็นไม้ประดู่เนาะ เล่มที่สิบนะคะ ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนสันหนาห้ามิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ เป็นไม้ประดู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้าสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ